สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน ปกติ YouTube ผมจะทำแค่คลิปสอนนะ หลายๆท่านยังไม่รู้นะครับว่าผม มีทั้งให้เช่าแล้วก็รับเช่านะครับ พี่ๆหลายๆท่านยังไม่รู้ วันนี้ก็ เวลาประมาณสองทุ่มนิดๆมีโอกาสมีพี่ท่านหนึ่ง ต้องการ บอกว่า จะพา ครอบครัวไปเที่ยวหน่อย อยากใช้ตังค์ประมาณสักแสนกว่าบาท มีพระชุดหนึ่งให้ ให้มาดูให้หน่อย แล้วบังเอิญว่ามันอยู่ใกล้นะครับ อยู่ใกล้ก็เลยได้วิ่งมา คราวนี้ก็กำลังกำลังเดินทางไปอยู่ นะกำลังเดินทางไปอยู่ แต่ว่า พี่เขา ไม่ อ่าพี่เขาไม่สะดวกที่จะออกสื่อก็เลย ก็อาจจะได้ถ่ายแค่อ่าก่อนไปแล้วก็ อ่า กลับไปถึงบ้านได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ เพราะว่าพี่ๆหลายๆท่านก็ยังไม่รู้ว่าผมผมมีให้เช่าแล้วก็รับเช่าด้วย ส่วนใหญ่ใน YouTube ผมจะทำแค่คลิปสอนนะครับ เผื่อใครไม่มี Facebook เนาะนะครับ ส่วนผลงานผมก็สามารถเข้าไปติดตามพระนะครับ ที่เพจเมฆิน ราชันย์พระเครื่องได้นะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนซื้อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ถึงบ้านแล้วเรียบร้อย ชุด ต้องใช้คำว่าชุดมหาโหด นะเข้ามาดูหน้าพระ ชุดมหาโหดได้อะไรมาบ้าง หลักๆจะเป็นคำรามนะ แต่ว่า ต้องบอกว่า พี่เจ้าของเขาก็มีซื้อเคยซื้อพระเราไปบ้าง มีพระที่ซื้อเองบ้าง เคยซื้อผมไปบ้างนะครับ แต่เขาเก็บพระโหดจริง นะเขาเก็บพระโหดจริง นะ ตอนนี้หลวงพ่อสุดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะมองว่าราคาก็จะถูกเอ่อเบาลงหน่อย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระสวยเนี่ยยิ่งแพงขึ้นนะ หลวงพ่อสุดนะ ก็ นะครับ หน้าพระเหรียญสิริทโล นะครับ เม็ด มีคำรามนี่แบบนี้สิริทโลก็เล่นกันอยู่พันบวกลบนะสวยหน่อยก็เกินพันหรือว่าหย่อนหน่อยก็หลักร้อยนะครับ อันนี้ก็ นี่อย่างนี้สวยๆนะอันนี้เล่นกันหลักพันต้นนะครับ อันนี้ก็ สามพันสี่พันห้าพันหกพันก็แล้วแต่สภาพนะครับ อันนี้จะเป็นบล็อกเมตตานะบล็อกเมตตา เป็นบล็อกเมตตาทั้งหมดเลย นะพี่เขาเคยซื้อเราไปด้วย เคยซื้อเราไปด้วยแล้วก็มีซื้อเองด้วย แต่เขาเก็บเขาเก็บพระสุดจริงนะครับ นี่สองสาม เห็นไหม อันนี้เป็นหางกระดกนะอันนี้เก็บ เก็บพระสุดจริงนะครับ เก็บพระสุดจริง นะพี่เขาบอกเก็บพระหลวงพ่อสุดก็ต้องเก็บสุดๆนะครับ นี่นะครับ เพราะช่วงนี้เมตตาก็ค่อนข้างมาแรงนะครับ นะมีเสือเพ่นด้วยนะครับ อันนี้เสือเพ่นปีหนึ่งเจ็ดนะครับ อันนี้ออกวัดสารคืน นะครับ ก็ ซื้อไปแสนกว่าบาท ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ อันนี้คือกรณี เจ้าของพระเนี่ยเขาซื้อพระเก็บสะสมด้วย เคยซื้อพระมาเก็บด้วย นะครับ แต่นะครับผมใครมีพระทางบ้านนะผมก็รับเช่านะครับ รับซื้อเหมือนกัน นะใครมีใครมีเก็บอยู่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพสีสวยหรือสภาพหย่อนสวยก็ก็สามารถส่งมาให้ผมประเมินราคาได้นะครับ ส่งมาให้ผมประเมินราคาได้ เนี่ยแค่นี้แสนกว่าบาทนะครับ มีพระหลักมีพระหลักหมื่นองค์นึงนะครับ นะหลวงพ่อทองอยู่ผมก็เช่านะ จริงๆผมเช่าแทบจะทุกเกจิแหละที่ผมเล่นเป็น นะครับ แต่อันนี้มันมันสวยมันสวยมากนะครับ มันสวยมาก นี่ธนาคารศรีนคร นะอันนี้เป็นสภาพดี นะฮะก็คือเจ้าของค่อนข้างที่จะนะครับ เก็บพระดีแล้วก็เก็บพระดีแล้วก็เอ่อเลือกซื้อพระคัดพระไว้นะครับ มันเป็นชุดเป็นชุดคัดของเขาแล้ว คือคัดหัว นะเขาก็ค่อยๆทยอยปล่อยแบ่งออกบ้างนะครับ ตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดสุดท้ายที่ที่บอกมันเป็นชุดที่พี่เลือกไว้อะนะครับ แต่สุดท้ายพี่ก็ต้องใช้ตังค์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ยินดีไปเช่านะครับ ส่วน ใครที่อยู่ไกลนะครับ ใครที่อยู่ไกลก็ใครที่อยู่ไกลก็สามารถส่งรูปนะครับ ส่งรูปมาประเมินก่อนได้นะครับ ส่งรูปถามผมว่าผมซื้อได้เท่าไหร่ นะครับ ผมก็จะแจ้งราคาซื้อไปนะครับ ถ้าอยู่ไกลหรือพระไม่เยอะนะครับ ก็สามารถส่งมาได้ครับ ส่งมาเป็นไปรษณีย์พระถึงผมตรวจสอบพระเสร็จผมโอนให้นะครับ ส่งเป็นพัสดุมาได้ หรือว่าถ้าใครอยู่ไกลก็จริง แต่ว่าพระเนี่ยซื้อ เราประเมินดูแล้วพระมันเป็นแบบหลักหลายๆหมื่นหลายๆแสน หรือว่าพระเยอะหรือว่าต้องเหมา แต่ว่าแต่ว่าอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าผมประเมินแล้วว่ามันมันน่าจะได้ซื้อกันอ่าหลายบาทหรือว่าไกลอย่างเงี้ย ผมก็จะนะครับ ก็อาจจะวิ่งไปนะครับ แต่ผมประเมินแล้ว อ๋อ อันเนี้ยพระมันมันมันไม่เท่าไหร่นะ ก็ให้ลูกค้าส่งเป็นพัสดุมาได้ อันนี้กรณีอันนี้คือนะครับ อันนี้พอดีเจ้าของพระเนี่ยอยู่ใกล้กันนะครับ ก็เป็นคนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ เป็นคนรู้จักเป็นลูกค้าที่เคยซื้อขายพระกันอยู่แล้ว แต่นะ แต่ขออนุญาตไม่ไม่เอ่ยนามแล้วกันนะครับ พี่เขาไม่สะดวกนะ แล้วก็เอ่อ จริงๆอ่ะส่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วก็ผมก็ไล่ดูข้อมูลนะครับ ไล่ดูรูปนะ รูปที่พี่เขาถ่ายมาคร่าวๆ แล้วก็คุยฟอร์มพระคร่าวๆนะ ก็มีการ อ่า ต่อรองพูดคุยหรือว่าจบราคากันไปแล้วนะครับ คือผม ผมก็จริงๆผมโอนตังก่อนไปด้วยนะ อันนี้ นะครับ เพราะว่ารู้จักกันอยู่แล้วครับ ไม่มีปัญหาแล้วก็อยู่ใกล้กันนะ ผมก็โอนตังไปตอน <coughs> ทุ่มกว่าๆนะฮะ แล้วก็ เพิ่งจะไปตอนสองทุ่ม อันนี้ก็กลับถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะ ก็ดูพระอะไรไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรที่ผิดคาดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ สิ่งที่ได้ก็คือ อ่า พระสวยเกินคาดนะครับ ก็โอเคนะ ก็ โอเคเลยชุดนี้นะครับ ถูกแพงหรือว่าได้กำไรมาก ได้กำไรน้อยหรือไม่ได้กำไรว่ากันอีกทีหนึ่งนะ แต่มันเป็นพระแท้แล้วสวยมากเนี่ยผมชอบ ส่วนที่ไม่สวยหย่อนสวยนะ ไม่เป็นไรนะครับ สามารถส่งมาให้ผมประเมินราคาได้นะครับ เดี๋ยวก็ถ้าผมได้ไปซื้ออะไรที่มันสามารถถ่ายบรรยากาศได้ ผมก็จะนะครับ เราพยายามถ่ายแล้วก็ลงคลิปให้แล้วกัน นะครับ เพราะว่าหลักๆเนี่ยใน YouTube คนที่ตามผมมาจาก YouTube เนี่ยหลายๆท่านเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าผมรับซื้อนะครับ รู้แต่แบบว่าผมทำคลิปสอนอย่างเดียวนะครับ คราวนี้ผมก็เลยเริ่มลงคลิปให้แล้ว ผมก็เลยเริ่มถ่ายแล้ว คิดว่าจะถ่ายลงให้ว่า มันมีหลายๆคนที่ทักไลน์ผมมานะครับ ทักเฟซผมมาถามว่าพี่รับซื้อไหมครับ พอดีเห็นพี่สอนอยู่ใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับ คือผมรับเช่าและให้เช่าตั้งแต่ก่อนผมจะมาสอนพระใน YouTube อีกนะฮะ นะ ช่องทางการติดต่อ YouTube ก็คือเป็นช่อง เมคิน Channel นะครับ ส่วน Facebook เนี่ยก็จะชื่อเมคิน ราชันนะครับ เมคิน ราชันนะครับ ก็ลอง search ดูนะ คำว่าคินเนี่ยก็คือ คอระฆังสระอินอหนูนะ เมคินนะครับ อ่า แล้วก็นะครับ ทางไลน์ก็ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก นะครับ ก็ค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับ อ่า ค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หรือผมก็จะมีระบุอยู่ อ่า ใต้คลิปหรือนะครับในช่อง YouTube ของผมเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็นะครับ ก็กลับบ้านค่ำหน่อยดึกหน่อยแต่ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีก อี พี หน้านะครับ ไม่แน่ผมอาจจะสอนดูคำรามเมตตาให้นะ คนขอมาเยอะแล้วเหมือนกัน โอเคนะครับ สวัสดีครับ